สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูการอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยของโรงเรียนของเราน่าอยู่นะคะ คุณครูทบทวนสิ่งที่เด็กๆเรียนไปแล้วนะคะ เราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับชื่อโรงเรียนของเรา คือโรงเรียนบุญดาวิทยา สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนคือดอกบัวนะคะ และเมื่อวานนี้ที่เราเรียนกันคือแผนที่ที่ตั้งของโรงเรียนและการเดินทางมาโรงเรียนของเด็กๆ ว่าเด็กๆเดินทางมาโรงเรียนด้วยวิธีไหน ใช้ระยะทางเวลาเป็นเวลากี่นาทีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องห้องต่างๆของในโรงเรียนนะคะ เด็กๆลองสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เด็กๆมาโรงเรียน นอกจากห้องเรียนของเราแล้ว ยังมีห้องอะไรในโรงเรียนบ้าง คุณครูคิดว่าห้องแรกที่เด็กๆคุ้นเคยเลย เด็กต้องไปทุกวันคือห้องอาหารหรือว่าโรงอาหารนะคะ เพราะเด็กๆจะต้องเดินไปทานข้าวที่นั่นใช่ไหมคะ โรงอาหารมีความสำคัญอย่างไร โรงอาหารนะคะเป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้รับประทานอาหารนะคะ เป็นสัดส่วนเราไม่ต้องยกถาดข้าวขึ้นมานั่งทานบนห้อง เราเดินไปทานที่โรงอาหารได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นห้องเรียนต่างๆของพี่ประถมใช่ไหมคะ แล้วก็ของเพื่อนๆเรา มีห้องคุณครูใหญ่นะคะ ห้องคุณครูใหญ่ก็จะเป็นคุณผอ.นะคะ อยู่ที่นั่นนะคะ ห้องธุรการอยู่ด้านหน้าตรงสระน้ำ ห้องธุรการนะคะ มีความสำคัญยังไงก็คือเอาไว้ให้ผู้ปกครองนะคะ มาติดต่อธุระนะคะ เวลามีธุระก็ติดต่อที่ห้องธุรการ และอีกหนึ่งห้องนะคะ คือห้องพยาบาล แต่ช่วงนี้เราปิดเทอมนะคะ ยังไม่ได้พาให้เด็กๆไปดู แต่เด็กนะเปิดแล้วเด็กๆมาโรงเรียนคุณครูการจะพาเด็กๆเดินไปดูห้องพยาบาล และเดินสำรวจโรงเรียนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ มาให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆลองอ่านภาษาอังกฤษนะคะ
Q
ฟังคำศัพท์ค่ะ
Q quiet เงียบ Q Q Q ผมเปีย Q Q Queen พระราชินี
ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านคำศัพท์แล้วนะคะ ให้เด็กๆดูรูปภาพนะคะ เด็กๆดูภาพนะคะว่าคุณครูใหญ่และคุณครูนะคะ กำลังเดินทางกำลังเดินสำรวจโรงเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนเรียงลำดับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว Q นะคะ และอ่านออกคำศัพท์ เด็กๆฟังคำศัพท์แล้วเด็กๆดูรูปภาพนะคะ เขาให้ตัวอักษรมาไม่ตรง แต่เขาให้เราเรียงตัวอักษรให้ตรงนะคะ เขาเรียงมาให้เด็กๆแล้ว และให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะคำว่า k quiet แปลว่าเงียบ Q K Q ผมนะคะ แล้วก็ K Queen พระราชินี สามคำนี้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะลูก เสร็จแล้วส่งงานให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ครูมีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ